Morning ค่ะทุกคนสิบอกว่าประทับใจที่พักเฉยเลยอะจากที่แบบเบิ่งในรูปมาแบบเหมือนจะบ่มีหยังแต่ว่า พอมาเห็นของแท้แล้วแบบอุ้ยวิวก็งามงามแล้วมันโชคดีที่มันเจอหมอกพร้อมทุกคน ตื่นมาประมาณตีห้าตีห้าน่ะหมอกเต็มเลยตอนเนี้ย เจ็ดโมงจะแปดโมงแล้วก็ยังมีหมอกอยู่เลยอะตรงเนี้ยเป็นอำเภอนาแห้วเด้อค่ะที่โมพักจะเป็นไร่ลุงหนึ่งขี่เข้ามาจากถนนใหญ่ประมาณแปดร้อยเมตรแล้วก็ข้างหน้าของโมเนี่ยที่โมแนมไปเนี่ยเป็นประเทศลาวค่ะเป็นประเทศเพื่อนบ้านเฮาเดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วก็จะพาทุกคนไปวัดโพชัยที่เป็นวัดที่เก่าแก่ของที่นี่เนาะเดี๋ยวเราจะไปชมแบบศิลปะโน่นนี่นั่นนิดนึงแล้วก็จะไปกินข้าวเดี๋ยวอาบน้ำก่อนเดี๋ยวพาทุกคนมาเบิ่งอีกเทียนึงก็มีแดดแล้วเดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนค่ะไป ไปนะหมอ <laughs> มาเร็วมาเร็วมาอาบน้ำ ไหนๆเราจะรีวิวที่พักแล้วเดี๋ยวเรามาจะอาบน้ำเราก็ต้องมาพูดถึงห้องน้ำกันนิดนึงอันเนี้ยขึ้นละหาร้อยทุกคนแต่ว่าห้องน้ำคือดีเป็นกระเบื้องแต่ว่าบ่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยมันขึ้นโมอาบแบบโคตรหนาวเลย อ๋อเย็นมากเดี๋ยววันนี้โมจะสระผมเพราะว่าบริษัทมาสองมือแล้ว โมใช้เป็นซันซิลตัวสีส้มนะคะเพราะว่าโมอะเฮ็ดผมเฮ็ดสีผมแบบหลาย เดี๋ยวผมโมเสียมันเฮ็ดให้โมบ่มั่นใจผมคือไม้กวาดไหม พอช่วงก่อนหน้าเนี่ยโมเฮ็ดสีผมหลาย พอเขาเขาปลาเขารู้สึกว่าการอาบน้ำมันลำบากมากเลยอะมันบ่คืออยู่เรือน เราจะสระสองรอบทุกคนมาเบิ่งเนื้อแชมพู นี่ โมเคยรีวิวซันซิลตัวนี้ไปแล้วรอบนึงตอนนั้น เคยรีวิวไปหลายรอบแล้วมั้งซันซิลตัวนี้สีส้ม ที่จริงอะใส่หลายสีนะบ่ได้ใส่แค่สีส้มแต่ว่าจะใส่ในแบบตระกูลซันซิลอะหอมมาก อือหอมดมไหม หอมมาก หอมมากกลิ่นหอมค่ะ แล้วแล้วคือมันกลิ่นมันจะหอมติดผมเบิดเบิดมือเลยอะ หลังสระผมเสร็จเราก็ต้องนวดผมด้วยค่ะ <laughs> ถ้าบ่นวดผมโมบอกเลยว่าผมเป็นไม้กวาดเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งอะที่โมบ่นวดผมผมโมแบบแข็งมากเป็นไม้กวาดมากแล้วโมก็จะใส่ซันซิลสีส้มตัวนี้ นะคะก็เป็นครีมนวดผมสูตรเซรั่มนะคะ เห็นมุมเนี่ย นี่ผมเขาจะได้สวยสุขภาพดี เขาบำรุงแบบล้ำลึกมากๆเลยนะ แต่ว่าเนื้อเขาอะบางเบาซึมเร็ว แล้วก็อีกอย่างที่โมมักเลยอะมันล้างออกง่ายมากๆเลย สามสิบวินาทีก็ออก เพราะว่าปกติจากแบบที่โมเคยใส่ครีมนวดตัวอื่นๆมาน่ะ เขาจะใช้เวลาโดนในการล้างออก แต่ว่าอันเนี้ยคือ สามสิบวิ อยากให้ทุกคนไปลองมากๆเลยอะคือแบบโม confirm ได้เลยว่าเขาซอยให้ผมเฮากลับมาแบบสวยแบบบำรุงแบบอย่างดีเลยจากผมแบบเสียๆผมเป็นไม้กวาดของโมอะ อันนี้อยากให้ทุกคนไปลองโม confirm เลยว่าแบบเขาซอยบำรุงผมที่แบบแห้งเสียให้กลับมาสวยได้แบบทันทีเลยหลังจากเขาล้างออกอะผู้ใดที่ยังลังเลอะโมจะบอกว่าเขาอะได้รับการ confirm มาแล้วจากผู้ใช้จริงทั่วประเทศไทยอะเอาเป็นว่าทั่วไทย confirm โม confirm หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศจ้า เดี๋ยวเรามาล้างกัน คือมันบอเหนียวผมนั่นนะ เออล้างออกง่ายจริง โหผมนุ่มมาก ดูความนุ่มของผม ดูความพลิ้ว สะอาดแล้วอะ โอเคโมขออาบน้ำต่อก่อน ไป ไปได้แล้ว ขออาบน้ำก่อน ไปแม่ ขออาบน้ำก่อน หนาวนี่ ไปแม่ ว้าวหนาว ว้าย หนึ่งสองสาม โอ้ยสบายที่สุดเลย พออาบน้ำแล้วมันก็บ่หนาวอะแล้วก็สบายหัว สบายผมแบบ เดี๋ยวโมจะพาไปเบิ่งที่พักเพื่อผู้ใดแบบผ่านไปผ่านมาทางนี้อยากเข้ามาแวะ คุ้มมากกับเงินแค่ห้าร้อยมาตามมาเบิ่ง ตรงเนี้ยชื่อว่าไร่ไร่ลุงหนึ่งนะคะไร่ลุงหนึ่งนาแห้ว คือมีบ้านแค่หลังเดียว คือหลังที่โมนอนนี่แหละ แล้วก็มีอีกหลังนึงลุงหนึ่งกำลังเฮ็ด คือลุงหนึ่งเฮ็ดเอง พอโมเห็นนะ เห็นว่าเพิ่นเฮ็ดเอง แล้วก็งานใหม่อ่ะคือดีมากบ่รู้ว่าลุงเป็นช่างบ่เนี่ยก็จะมีชานนั่งเล่นหน้าบ้าน คือหาร้อยโมประทับใจมากเพราะว่า มันสะอาด สะอาดมากๆเลย เนี่ยคือห้องนอนมีฟูกมีหมอนผ้าห่มอิหยังให้เรียบร้อยเบิดเลย แค่ห้าร้อยโมถือว่าคุ้มแล้วก็คือวิวที่เรานอนอยู่แล้วเราจะเห็นข้างนอก อ่ะย่างตามมา นี่เวลาเราออกมาเราจะเห็นวิวแบบ อ๋อ วิวมันแบบ คือเงินแค่ห้าร้อยอะกับที่พัก แล้ววิวแบบ มันสวยมาก มันสดชื่นมากๆเลยอะใจโม่อยากอยู่ต่ออีกคืนนึงแต่ว่าโม่ต้องเดินทางต่อ แต่หากมีโอกาสแวะมาโม่ก็จะกลับมาอีก แต่ว่าถ้าเขาเปิดจองโม่แบบรองว่าเต็มแน่นอนเพราะว่ามีอยู่ห้องเดียว แล้วก็สิ่งที่โม่แบบสายตาหากินนะทุกคนข้างล่างเพิ่นปลูกแก้วมังกรไว้ ก็เลยบอกว่าเมียเมียลุงหนึ่งเลยว่าแม่แก้วมังกรกินได้ไปว่าซั่นเอาเลยลูกเอาเบิดเลยว่าซั่น ข้าวหนึ่งข้าวหนึ่งแม่ไปเก็บมาให้บักหลายเลยอะไปเก็บมามาให้เอาเอาไปกินเลยลูกว่าที่แรกก็ว่าสิไปร้อยแล้วก็เลยเขาลองขอก่อนเพิ่นใจดีใจดี แก้วมังกรที่แม่เด็ดไว้ให้อะตอนแรกโมจะไปเอาแค่หน่วยเดียวแต่ว่าแม่เด็ดไว้ให้เบิดเลย เดี๋ยวโมจะมาชิมบ่รู้ว่าสุกหรือยัง อืม อร่อยมาก หวานแบบสดมาก อืม อร่อยอะถ้าผู้ใดมาก็ลองขอป้าแล้วเบิ่งบ่แม่นว่าคลิปนี้ออกไปแล้วมีคนมาแล้วป้าต้องปลูกบักแก้วมังกรเพิ่มนะ อืม อืมไปมากินข้าวต่อเดี๋ยวเรากินข้าวนะคะทุกคน เป็นร้านข้างทางก็เลยแวะกินเห็นว่าเมนูหลากหลาย เดี๋ยวเรามาลองชิมเบิ่งโมสั่งเป็นกะเพราไก่ตุ๋นนะ อืม อร่อยมาก เป็นข้าวแบบวิวสวยทั้งนั้นอะที่เนี่ยมาฮอดแล้วเด้อค่ะทุกคน วัดศรีโพธิ์ชัย บ้านแสงภา ตำบลนาแห้ว จังหวัดเลย โมเชื่อว่าถ้าผู้ใดเคยผ่านเส้นเนี่ยน่าจะต้องรู้จักวัดนี้แล้วก็น่าจะต้องเคยแวะเนาะ โมอะก็จะแวะไหว้พระนิดนึง คือวัดเนี่ยคือเป็นแบบวัดประจำอำเภอ มีสร้างมาประมาณสี่ร้อยปีแล้ว อย่างที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี่ก็คือตั้งแต่สี่ร้อยปีที่แล้วทุกคน ซึ่งพระอุโบสถอะจะตั้งอยู่กลางลานวัดเลย แล้วก็มีความคล้ายกับเอ่อวัดเชียงของหลวงพระบางประเทศลาว โมก็มีข้อมูลมาประมาณนี้นะ โมก็บ่ได้เจาะลึกหยังนะ แต่ว่าก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระข้างในเนาะทุกคนเนาะ ไปเบิ่งกันโมโมบ่แน่ใจว่าโมเคยไปวัดที่เก่าแก่ขนาดนี้มาก่อนบ่ แต่ว่าพอเข้ามาในนี้รู้สึกว่าเขามีความแบบคือทุกอย่างมันมันมันโดนโดนบักบักคักเลยแบบคืออยากให้ทุกคนมาเห็นนะมันมันทุกคนมักบ่โมพาเที่ยวนาแห้วมื้อนี้ตั้งแต่ถนนเส้นภูเก้าง่อมที่แบบสวยมาก อยากให้ทุกคนได้มาแล้วโมประทับใจมากแล้วก็ไปนอนที่ไร่ลุงหนึ่งคืนหนึ่งอันนั้นก็แค่คืนละห้าร้อยรู้สึกคุ้มมากๆกับวิวที่ได้เห็นเพราะว่าฝนมันบ่ตกไงแต่ว่าถ้าฝนตกมันก็จะมีหมอกหลายกว่านั้นแล้วมันก็จะชื้นกว่านั้นแล้วก็จะเห็นได้ว่าผมโมอะสวยมากๆคือแบบสลวยแบบแล้วก็มีความแบบหอมแบบ คือแบบย่างไปอะดมผมอยู่แบบเนี้ย คือมันมีความหอมเวลาเราแบบสะบัดหรือว่าเราพลิกพลิกโตพลิกคิงมันก็จะมีความแบบหอมแบบของกลิ่นแบบแชมพูครีมนวดอยู่แล้วก็มีความนุ่มสลวย ผู้ใดที่อยากผมสวยสุขภาพดีแบบโมต้องใช้ซันซิลเด้อค่ะ ผมสวยโดนใจทั่วไทยคอนเฟิร์มเลย เปลี่ยนผมเสียให้เป็นผมสวยแล้วก็อย่างที่บอกหอม ที่จริงอะเขาบ่ได้มีแค่สูตรเดียวนะ เขามีอีกห้าสูตร ผู้ใดมีปัญหาผมแบบใดก็ลองไปเลือกใช้เบิ่งนะคะ ไปหาซื้อกันได้เลย เนี่ยโมพร้อมจะเดินทางต่อแล้วเพราะโมอะจะขึ้นเหนือ แต่ว่าในการเดินทางของโมโมก็ยังแบบว่าพกเจลแอลกอฮอล์ใส่แมสตลอดเด้อค่ะ อันนี้บ่ว่ากันเนาะเพราะว่าโมก็ดูแลเจ้าของแล้วก็ save เจ้าของแล้วก็ save บริเวณที่โมไปนำ คลิปหน้าจะเป็นคลิปหยังก็ฝากติดตามด้วยค่ะ มื้อนี้โมก็ต้องขอตัวไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย